ยะโตหินติ หิง หลังอิติใส่สุเตนะ หลังหิงใส่ โหติ หิงอันว่าหิงปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่ายะโตหิงอิติดังนี้ หิงอันว่าหิงปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่ายะโตหิงอิติดังนี้ ตัดบทนี้ สองบท
ยา
ยะโตติเอกังปะทังหินติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะทวิปาทมิทังสุตันติทัตตพังยะโตติเอกังปะทังหินติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปาทมิทังสุตันติทัตตพังยะโตติเอกังปะทังหินติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปาทมิทังสุตันติทัตตพัง เหมือนเดิมนะตามมาเหมือนเดิมกจิ สัตตมิยาและอัตเถ หิงอันว่า หิงปัจจัย โหติย่อมลง ปรังในเบื้องหลังยะโต จากยะสัพ อัตเถในอัตสัตตมิยาแห่งสัตตมีวิภัต วจีในบางอุทาหรณ์ หิงอันว่าหิงปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง ยะโต จากยะสัพ อัตเถในอาสัตตมิยาแห่งสัตตมีวิภัตวจีในบางอุทาหรณ์ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก หิงอันว่าหิงปัจจัยโหติย่อมลงปารังในเบื้องหลังยะโตจากยะสัพอัเถในอัตสัตตมิยาแห่งสัตตมีวิภัตปจีในบางอุทาหรณ์สูตรนี้มีสองบทเป็นปัจจยวิธิสูตร ทำตัวรูปเลย ถ้าตั้งอัดอะตั้งไง
ยัสมิงติ
ยสมินติ
อัตเถ
อเถและ
อิติ รูปังโหติ ไม่ใช่ ติไม่ต้องเอามา รูปังโหติ
นี่ไง ยัสมินติ ยะหิง อัตเถ อัตเถในอัตอิติว่า ยัสมิงอิติดังนี้ รูปังอันว่ารูปอิติว่ายะหิงอิติดังนี้โหติย่อมมี นี่ ยะหิง ยะหิงอ่ะทีเนี้ย ดูคัมภีร์แม่ก็ชัดเจนดีนะ ตรงนี้ผมจะลบทิ้ง เขียนไหนก็ได้ ยัสมิง เป็นยัสมินติ อัตเถ อัตเถในอัตอิติว่ายัสมิงอิติดังนี้ รูปังอันว่ารูปอิติ ว่า ยะหิง อิติดังนี้ โหติย่อมมีได้ รู้สึกจะเยอะไปก็เอาลบออกก็ได้ ตัวนี้ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ว่า เวลาแปลก็ให้มันเห็นภาพ หน่อย ทำตัวรูป ยะหิงศัพท์เดิมคือยะรังยะลงหิงปัจจัยในอัสมีวิภัตด้วยยะโตหิงตั้งหิงปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวัทโยวิภัตติสัญญาโยสำเร็จรูปเป็นยะหิงแปลว่าในใดยะหิงศัพท์เดิมคือยะรังยะลงหิงปัจจัยในอัสมีวิภัตด้วยยะโตหิงตั้งหิงปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวัทโยวิภัตติสัญญาโยสำเร็จรูปเป็นยะหิงแปลว่าในใด ถ้าเราใส่ก็ ยะหิงกาเล ใน การใด ยะหิงฐาเน ในที่ใด ยะหิง ปุริ เสใน บุรุษใด ทำไมต้องใส่เอกวจนะล่ะ ตั้งอัดเป็น เอกวจนะใส่พหูไม่ได้นะ เข้าใจไหม เวลาโยกอ่ะ แต่ในคัมภีร์นี้ ที่เราเรียนเนี่ยเขาบอกว่าโดยมากเขาใช้เป็นเอกวจนะ ก็เลยตั้งอัดอย่างนั้นวะ พหุก็มี พหุก็มีอยู่